วิกฤตเด็กไทยหลุดจากโรงเรียนถึง หนึ่ง ล้านคนถือเป็นวิกฤตครั้งสำคัญ วิกฤตเด็กไทยหลุดจากโรงเรียนถึง หนึ่ง ล้านคนถือเป็นวิกฤตครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์นะครับ เพราะส่งผลอันตรายต่อเศรษฐกิจและสังคมถึง สาม เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือ มหาวิทยาลัยที่ก็น้อยอยู่แล้ว และเราส่งเด็กไปไม่ถึงมหาวิทยาลัยอีก ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ สูญเสียในการยกระดับเด็กให้มีการศึกษาที่สูงขึ้น และยังสูญเสียโอกาสในการลงทุน เพราะรัฐบาลทุ่มเทกับมหาวิทยาลัยทุกปีทุกปี แต่เด็กเรียนน้อยลงน้อยลง ซึ่งต่างจากประเทศอย่างเกาหลีหรือสิงคโปร์นะครับ เขามุ่งมั่นในการส่งเด็กให้ถึงมหาวิทยาลัยถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย ประกาศแล้วนะครับ เด็กต้องมีโอกาสเรียนมหาวิทยาลัยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ขณะที่ประเทศไทยอาจจะเหลือเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วคนรุ่นใหม่ของเราไม่สามารถแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้ ตรงนี้น่ากลัวอย่างที่สุด ข้อที่สอง คือเรื่อง ทักษะของคนไทยยุคใหม่ ทักษะต่ำมากขึ้น ทักษะสูง หดตัวลง ตรงนี้จะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันระยะยาวมากๆ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้แข่งกันขายของราคาถูก ขายของพื้นๆแล้วครับ ยุค เอ ไอ ขายของที่มูลค่าเพิ่มสูงๆ ที่มาจากสติปัญญา เรื่อง Up Skill Reskill ที่รัฐบาลพูดถึงกลายเป็นวาทกรรมไปแล้ว เพราะผลาญงบไปเปล่าๆ เรื่องจริงอย่างที่เห็นนะครับ แทบไม่เกิดขึ้นเลย และ สาม สำคัญมากๆ การที่เด็กอยู่ในโรงเรียนน้อยเกินไปเนี่ยส่งผลกระทบต่อสังคม ซึ่งทดแทนไม่ได้เลย เรื่องคุณแม่วัยใส เรื่องเด็กติดยา ติดเกม ติดพนัน และปัญหาสุขภาพเสื่อมโทรม เมื่อเปรียบเทียบกับเด็กที่อยู่ในโรงเรียน ตรงนี้จะกลายเป็นมรดกบาปที่เราจะส่งผลให้เด็กนะครับ เป็นพลเมืองที่ไม่สามารถยกระดับตัวเองได้จากรุ่นสู่รุ่น ตรงนี้ผมอยากจะวิงวอนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เรื่องการพัฒนาคนคนเนี่ยต้องเป็นเรื่องแรกเสมอ ไม่ฉะนั้นแล้วในอนาคต อาจจะสายเกินไป ประเทศไทยอาจจะซบเซาไม่สามารถแข่งขันได้อีกต่อไป เป็นห่วงที่สุดเลยครับ